แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตตรวจสอบสิทธิประกันสังคม รับเงินเยียวยารู้ผลทันทีครบทุกขั้นตอนในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะ เปิดตรวจสอบสิทธิประกันสังคม รับเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช รู้ผลทันทีง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และนายจ้างใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือสีแดงเข้ม เก้า ประเภทกิจการนะคะ ที่ได้รับเงินช่วยเหลือรับเงินเยียวยาตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สิบสาม จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม ก็ประกอบไปด้วยนะคะ กรุงเทพ นนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร อยุธยา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สงขลา นราธิวาส ยะลา และปัตตานี ส่วน เก้า ประเภทกิจการก็จะมี หนึ่ง ก่อสร้าง สอง ที่พักแรมบริการด้านอาหาร สาม ศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ สี่ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ ห้า สาขาขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์ หก การขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า เจ็ด กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน แปด กิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ และ เก้า ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารนะคะสำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินให้ผู้ประกันตน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้นายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากการปิดกิจการ ตามประกาศของคำสั่งสบคดังนี้นะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม มีไทม์ไลน์การโอนเงินดังนี้นะคะ โอนวันที่ สี่ถึงหก สิงหาคม จำนวน สิบ จังหวัดได้แก่กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรปราการ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา โอนวันที่ เก้า สิงหาคม จำนวน สาม จังหวัดนะคะ ได้แก่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยา ทั้งนี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้นะคะตามภาพประกอบนะคะ ขั้นตอนแรกต้องเข้าสู่เว็บไซต์ ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่สอง เลือกที่แถบเมนูตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และขั้นตอนที่สาม กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ จากนั้นกดที่เมนูค้นหา ระบบจะแจ้งว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ไปต่อที่ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สำหรับนายจ้าง ขั้นตอนเหมือนกันเลยเข้าสู่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ เลือกที่แถบเมนูตรวจสอบสิทธิ์การเยียวยา ขั้นตอนที่สาม กรอกเลขที่บัญชีนายจ้าง จากนั้นกรอกรหัสให้ตรงกับรูปภาพ กด ที่เมนูค้นหานะคะ ระบบจะแจ้งว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบสิทธิประกันสังคมรับเงินเยียวยารู้ผลทันที ครบทุกขั้นตอน กดเข้าไปเลยนะคะ เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช